ฮะรู้ได้ไงอะบอกคุณครูก่อน
เอา
ดูอะไรคะดูอะไร
ดูช้าง
ดูจากอะไรคะ ดูจากรูปใช่ไหมคะดูช้างเกเรซิแต่ครูไม่เล่าเรื่องช้างนะ เรื่องช้างครูไม่รู้นักเรียนฟัง ฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วฟังที่ละกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีช้างอยู่โขลงหนึ่ง โขลงถ้าคำว่าโขลงครับถ้าคำว่าโขลงหมายถึงช้างเยอะช้างหลายๆตัวเลยแต่ถ้าใช้คำว่าเชือก ถ้าใช้คำว่าเชือกคือหนึ่งนะคะ มีช้างโขลงหนึ่งช้างโขลงใหญ่มากอยู่อาศัยอยู่ในป่านะคะช้างอาศัยอยู่ในป่าเพราะฉะนั้นหนูรู้แล้วนะช้างอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
ในป่า
ในป่าเหมือนคนไหมคะเหมือนคนไหม
ไม่
ไม่ช้างเป็นสัตว์ป่าจำไว้นะคะช้างโขลงหนึ่งใหญ่มากอยู่ในป่า วันหนึ่ง ช้างเหล่านี้เดินไปหากินที่กลางป่าใหญ่มากนะคะเดินไปหากินสิ ช้างตัวหนึ่ง ช้างเชือกหนึ่งเขาเรียกว่าเชือกหนึ่งออกจากฝูงไปนักเรียนเป็นช้างลูกช้างเล็กช้างตัวเล็กออกจากฝูงไป ตัวแม่บอกว่าช้างตัวแม่บอกว่าลูกจ๋าฟังนะลูกเวลาเข้าป่าไปเราไปในป่าไปหากินอย่าแตกฝูงไปเด็ดขาด ช้างลูกเป็นช้างเกเรนักเรียนเกเรมากเหมือนพวกเธอน่ะถ้าคุณครูบอกอะไรปั๊บเธอไม่เชื่อคุณครูถ้าเกเรอาจจะมีอันตรายนะครับครีมคะครีมฟังลูกต่อไปช้างตัวนั้นไม่สนใจเลยไม่ฟังไม่เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ไม่เชื่อฟังคำสอนของคุณครูก็เลยออกไปสิโอ้อยากรู้จังเลยถ้าฉันออกไปฉันไม่เชื่อแม่ฉันละฉันจะไปดูซิมันจะเป็นอะไรเจ้า ช้างก็ไปสิดูสิช้างจะไปไหนเอ่ย แอนแอนแอนช้างไปเจอใครเอ่ยช้างก็ไปเจอกาตัวหนึ่งกาตัวหนึ่งก็มาเลยปั๊บกาตัวนี้มาเห็นช้างมาตัวเดียวมันรู้เลยว่าช้างตัวนี้จะรู้เลยว่านะการู้เลยโอ้ยช้างมาตัวเดียวสบายบือเลยช้างกาตัวนี้บินว่อนมาปั๊บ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 เลย
แล้วมัน
มาจับ
ก็จูบ
มันมาเป็นอะไรคะลูก
มันไม่เจาะมันจีบ
มันอะไรคะ
มันจีบใส่ตา
โอ้มันมาขี้เส้นใส่ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะนี่มันมาเลยมันตรงตาทาช้าง
แล้วก็มีเดียวกันด้วย
มีแมลงวันบินมาด้วยใช่ไหมคะแมวแรงวันมาปั๊บปั๊บปั๊บมันมาขี้มันมาขี้เขาเรียกว่าขี้หรือบ้านเราภาษาเพราะๆคืออะไรคะ
ที่
คือไม่ใช่ขี้คือภาษาบ้านเราแต่ถ้าพูดเพราะๆคืออะไร
แมงวัน
ครูสอนแล้วขอลาไป
ขอเราไป
ไปอะไรถ้าเธอจะไปขี้ลูกไปอะไรอีก
ไป
ไม่ใช่คำพูดเพราะๆเก่งมากตบมือให้อ้อหน่อยไปทำอะไรคะ
ไปอุจจาระ อุจจาระ
นี่แมลงวันมันก็อุจจาระลงไปหรือมันขี้ใส่นะลูกขี้ใส่ปั๊บปรากฏว่ามีอะไรอยู่ในตาของช้างคะ
ขอยังเป็นอดีต ขี้
มันกลายเป็นอะไรมันกลายเป็นอะไร
ขี้ หนอน
เก่งมากตบมือให้ต้นนายตบมือให้ต้นนาย กลายเป็นอะไรคะ
ก็เป็นหนอน
กลายเป็นหนอนดูสิมันจะเป็นยังไงสิเอ็นโอ้ตายแล้วพอมันเป็นหนอนแล้วกลายเป็นอะไรลูก
แมงวัน
มันกลายเป็นจุดเจาะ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 ตรงตาใช่ไหมคะ มีโอกาสเจ็บไหมคะเจ็บไหม
เจ็บ
นี่นั่นแหละไม่อยากเชื่อฟังพ่อแม่ดีนะมาเจาะปั๊บเสร็จแล้วมันก็เป็นแมลงวันมันก็ทำให้ตามันอักเสบใช่ไหมคะตาช้างอักเสบเลยทีนี้เหมือนเรา ถ้าโดน
แล้วมันก็ตกเหว
โอ้มันจะเริ่มตาบอดใช่ไหมคะเหมือนกับพวกเธอคุณครูอิงออนบอกว่าถ้าใครตาแดงห้ามมาเลยคะ ห้ามมาอะไร
ทำไมโรงเรียน
ไม่มาโรงเรียนทำไมคะถึงไม่มา
เพราะว่าตาแดง
ตาแดงมันจะติดใครคะลูก
มันจะติดเด็กน้อย
ติดคนอื่นใช่ไหมคะเกิดเป็นทั้งโรงเรียนทำไง
ผู้หาตอนนั้นหนูเอายานั้นใส่
โอ้หนูโอ้ตาแดงเอายาใส่แต่อย่าใส่นะต้องรอหมอก่อนต่อไปพอนี่พับตามันเริ่มบอดนักเรียนตาบอดแล้วทำไงอุตายแล้วเดินไปเดินไปมีคนนำทางหรือเปล่าลูก
ไม่
ไม่มีคนนำทางเอาทำไงล่ะถ้าไม่มีคนนำทางแล้วเป็นไงคะลูกมันจะเป็นไง
แล้วมันก็ตกเหว
มันก็เดินไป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 ไปเจอเหวมันรู้ไหมว่าเป็นเหว
รู้
มันรู้ไหมว่าเป็นเหว
ไม่รู้
มันไม่รู้เพราะมันเป็นอะไร
ตาบอด
เพราะมันตาบอดนั่นเห็นไหมมันเชื่อฟังพ่อแม่ไหมคะ
ไม่
แล้วมันก็เดินตกเหวตายจ้อยนั่นอันตรายไหมลูกเพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนต้องเป็นไงคะต้องเชื่อฟังใคร
อันตราย แม่
ต้องเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อ